สวัสดีครับ จ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้ผม มี วิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ลองทำแล้วได้ ได้เงินจริงครับ คือ จากแอป tiktok เนี่ยครับ ที่ เราเข้าไปใช้งานนะครับ มันจะมี การเชิญเพื่อนนะครับ ให้มาติดตั้ง ให้มาติดตั้งแอปนะครับ นี่นะครับ วิธีการแรกนะครับ เราก็จะ ไปที่หน้าแรกนะครับ มาที่ รูป รูปฉันเนี่ยครับ ฉันเนี่ย เราก็มาติ๊ก ที่เชิญเพื่อนนะครับ เป็น หน้านี้นะครับ ผมก็เข้าใช้ ครั้งแรกนะครับ คือเครื่องอีกเครื่องต้องเป็นคนละเครือข่ายกันแบบเวลาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เป็น คนละสัญญาณกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมต่อเครือข่ายก็เป็นเน็ตก็ได้ครับ แล้วก็ ที่ ให้ดูนะครับ เราก็ Messenger นะครับ เราก็กดลิงก์ลิงก์เราก็จะเราจะส่งให้ใครเราก็กดลิงก์ลิงก์ลิงก์นะครับ ส่งส่งส่งเลยครับ ทีนี้ปลายทาง คนที่ไม่เคย คนที่ไม่เคย ติดตั้งแอปนี้เขาก็จะ คลิกลิงก์ไป มันก็จะมีรหัสเชิญเพื่อนอยู่นะครับ รหัสเชิญเพื่อน อย่างเช่น อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลิงก์อย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้ง ให้เราติดตั้งแอป นะครับ ให้เราติดตั้งแอปนะครับ มันก็จะ มีรหัส นี่นะครับ รหัสเพื่อในการเชิญเพื่อนนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จ เขาก็จะให้กรอกรหัส รหัสเชิญของของเราเข้าไปนะครับ อันนี้ เครื่องนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ซึ่ง จำจำนวนเงินห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ได้โอนเข้าตัวในแอป tiktok นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ คืนนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ตังก็จะเด้ง ถ้าเกิดว่าเราเครื่องต่อไปเราก็เชิญอย่างนี้นะครับ กดเชิญไปให้คนอื่นได้ แล้วรหัสก็จะส่งต่อไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดนี่ครับ รหัสตรงนะครับอ่าก็จะมีห้าคนเชิญเพื่อนได้ห้าคนได้รับสูงสุด สองพัน บาทนะครับ ตังก็เข้าเรียบร้อยนะครับ ถอนห้าร้อยเจ็ดสิบจุดเก้านะครับ ด้วยแต้ม ห้าพัน ด้วยแต้ม ห้าแสน ห้าแสน ห้าแสนกว่าแต้มนะครับ เราก็จะได้เงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็กดถอนปกตินะครับ กดถอนปกติ อ่า เราเลือกว่าเราจะเอามีสองอย่างมี True Money แล้วก็ PromptPay นะครับ เรากดเลือก เราจะถอนหมดหรือเปล่า เราถอนหมด เราก็ถอนครับ นี่ครับ เราเพิ่ม มีสองอย่างครับ เลือกวิธีการถอนเงิน จะให้ถอนเข้า True Wallet ของเราหรือว่า PromptPay เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นวิธีการสนุกๆนะครับในการหาเงินนะครับ หรือว่าเป็นเล่นแอป tiktok นะครับ ก็ได้ตังค์นะครับผม เป็นเทคนิควิธีง่ายนะครับที่มาฝากกันนะครับผม นี่นะครับ กดถอนง่ายๆนะครับ โอเคครับ ให้เพื่อนลองไปใช้ดูนะครับ แอป tiktok ครับผม สวัสดีครับ